รู้ไหมวันทุกวันนี้เราใช้ครีมอะไร เป็นประจำเรา ใช้ครีม เจ้าตัวนี้เลย เป็นครีมคล้ายๆแบบ ว่านหางจระเข้ดูเพราะดูจากรูปนะ เราใช้มานานแล้วค่ะ สองกระปุกแล้วทาทาหน้าทาตัวได้หมดเลยนะคะนี่ แบบนี้เลย ใครอยากไปซื้อก็ไป จิ้มเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเนื้อนะ เดี๋ยวเราทาให้ดูเลย มันเนื้อแปลกๆนะ อันนี้เราคือเราผสมเออโลชั่นเนอะ ของเด็กไปด้วย มันแปลกๆนะ ทุกคนว่าไหมมันแปลกๆ แต่เนื้อมันจะแบบ ทุกคน มัน มันฉ่ำอะ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องสดให้ดูเลย เนี่ยค่ะเราเป็นคนค่อนข้างผิวค่อนข้างจะดำนะ ก็ดีเลย มันผิวค่อนข้างจะแตกต่างมันเงาเนาะ ผัดจากข้างนี้ค่ะที่ว่ามัน ดูข้างดูดูทุกคนดู แตกต่างกันมาก ดูสิ มันแบบดีนะ ใครที่ไม่ได้ใช้อะลองใช้นะ มันแปลกๆนะคะทุกคนแต่เพราะว่าเราใส่โลชั่นเข้าไปแต่ ถ้าเนื้อจริงๆอะใช้ทาหน้าได้เลยนะ เราจะบอกว่า ถ้า เรายังไม่เราบอกว่าเราใส่โลชั่นตัวไหนไป ตัวนี้ เราใส่ตัวนี้เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปในนี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะทุกคนดูนี่ค่ะ ทุกคนอันนี้มันจะเริ่มหมดแล้วเพราะเราใส่เยอะมาก อ่ะทุกคนดูนะ เราบอกว่าเราใส่จริง แล้วเราก็ผสมใส่เข้าไปในนี้ด้วยล้อเล่น จึ๊บ เนื้อสัมผัสก็จะดีมากๆเลยนะ แม่ เนื้อดีมากเหมือนกันเลยนะตัวนี้ ก็ไปซื้อมาใช้ดูนะคะ แม่เราซื้อมาจากไหนไม่รู้นะจะประมาณซีเจ เซเว่นหรือว่าอะไรไม่รู้นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าได้เลย อ่ะทุกคนลองไปซื้อใช้กันดูตัวนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะคะ ทาให้ดูได้เลยนะ ทาให้ดูได้เลย เป็นไง?